สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 30 เมษายน 2566 รัฐบาลโปแลนด์ดำเนินการบุกยึดโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งใกล้กับสถานทูตรัสเซียในกรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์พร้อมเคลื่อนย้ายสิ่งของในโรงเรียนทั้งหมดออกจากพื้นที่ซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวที่ทูตรัสเซียเรียกว่าละเมิดกฎหมายข้อพิพาทเกี่ยวกับโรงเรียนแห่งนี้ดำเนินมาเป็นเวลากว่า1ปีโดยอาคารหลายชั้นที่สร้างตั้งแต่ 50 ปีก่อนถูกพลเมืองโปแลนด์ตั้งฉายาว่ารังสอดแนม อาคารหลังนี้เป็นของศาลาว่าการกรุงวอร์ซอทางด้านลูคัส ยาซิน่าโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของโปแลนด์ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามคำสั่งศาลขณะที่โฆษกเทศบาลของเมืองหลวงไม่แสดงความคิดเห็นใดๆแต่คาดว่าเป็นประเด็นด้านความมั่นคงโปแลนด์กล่าวว่าในแต่ละประเทศมีข้อจำกัดด้านจำนวนอาคารทางการทูตที่แตกต่างกันอย่างมากในขณะที่ทางด้านเซอร์เกย์ อันเดรเยฟทูตรัสเซียประจำโปแลนด์ก็บอกว่าการบุกรุกสถานที่ทางการทูตในวันนี้ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตามมันคือการละเมิดอนุสัญญาความสัมพันธ์ทางการทูตของเวียนนาแน่นอนว่าเราจะมีปฏิกิริยาตอบโต้การกระทำดังกล่าวพร้อมบอกว่าเขาไม่ต้องการให้รายละเอียดเพิ่มเติมและกระทรวงการต่างประเทศในรัสเซียเองก็จะเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป เราถือว่าโรงเรียนในอาณาเขตสถานทูตเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจทางการทูตของเราพร้อมระบุด้วยว่าบรรดาครูและเจ้าหน้าที่ต่างอาศัยอยู่ในอาณาเขตของอาคารจึงถือเป็นส่วนหนึ่งในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ทางการทูตนั้นเนี่ยครับควรที่จะได้รับการคุ้มครองทางด้านเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำกรุงวอร์ซอก็บอกนะครับว่าโรงเรียนยังจะคงเปิดทำการในส่วนต่างๆในอาณาเขตของสถานทูตรัสเซียและสิ่งสำคัญอันดับแรกคือการรับรองความปลอดภัยและผลประโยชน์ของบรรดาเจ้าหน้าที่และครอบครัวของพวกเขา นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าโปแลนด์นั้นได้เข้ายึดอาคารโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งใกล้กับสถานทูตรัสเซียในกรุงวอร์ซอซึ่งมีไว้สำหรับบุตรหลานของนักการทูตขณะที่รัสเซียนั้นก็ออกมาประท้วงนะครับว่านี่เป็นการละเมิดกฎหมายแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการตอบโต้กับประเด็นนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าทางด้านกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนั้นจะมีปฏิกิริยากับเรื่องนี้อย่างไรและจะตอบโต้ทางการของโปแลนด์อย่างไรต่อไปแต่ว่านี่เป็นความขัดแย้งที่ดูเหมือนว่าจะเริ่มบานปลายระหว่างทางด้านรัสเซียกับโปแลนด์หลังจากที่โปแลนด์นั้นเป็นฝ่ายให้การสนับสนุนยูเครนอย่างหนักแน่นมาโดยตลอดหลังจากที่รัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ